ค่ะ เรามาดู L3608DT อีกคันหนึ่งนะคะ ที่เป็นรถเก็บสภาพพร้อมใช้นะคะ คันนี้จดทะเบียนน่าจะปี 56 ค่ะ อุปกรณ์มีตัวรถ ใบดันนะคะ แล้วก็ ผานพวน DH 22 6E มือสองทำสีนะคะ ค่ะ เป็น 6 ใบนะ 22 6E ค่ะ มาพร้อมยางใหม่ 4 เส้นนะคะ เล่มทะเบียนชุดโอนค่ะ คันนี้ได้ยางใหม่ 4 เส้นนะคะ ก็ได้เบาะใหม่ค่ะ แล้วก็พวกชุดไฟค่ะ ชุดไฟเลี้ยวค่ะ ไฟเลี้ยวไฟท้ายชุดใหม่หมดนะคะ ไฟสองผานค่ะ หลังคาใหม่นะคะ ค่ะ แล้วก็มีแขนกลางค่ะ แขนตัวนี้ค่ะ ตัวใหม่ค่ะ ตัวนี้ตัวใหม่ ตัวนี้ตัวใหม่ แล้วก็ฝั่งโน้น ตัวนี้ก็ตัวใหม่ ตัวนี้ตัวเดิมค่ะ ชั่วโมงการทำงานคันนี้อยู่ที่ 1,569 นะคะ ได้กระจกใหม่นะคะ พวกกองค่ะ ต่างๆนะคะ เก็บ เช็ครั่วซึมเปลี่ยนถ่ายของเหลวเรียบร้อยแล้วนะคะ สลักหน้าค่ะ สลักใบมีดหน้าก็เป็นตัวใหม่หมดนะคะ ราคาคันนี้อยู่ที่ 305,000 บาทนะคะ 305,000 บาทค่ะ ท่านไหนสนใจก็มาทดลองขับได้นะคะ กับคันนี้ Kubota L3608DT ค่ะ เก็บสภาพพร้อมใช้ยางใหม่ 4 เส้นค่ะ ส่วนรถที่ยังไม่ปรับสภาพก็มีนะคะ พวก 36 แรง ค่ะ อย่างตัวนี้ 3608 SP ค่ะ ยังไม่ทันได้ปรับสภาพนะคะ เดิมๆค่ะ ก็ 300,000 กว่าๆนะคะ ค่ะ ตัวนี้ก็ 36 SP ค่ะ เดิมๆค่ะ 300,000 กว่าๆ อันนี้เป็นตัว DT ค่ะ ก็ 265,000 ค่ะ ราคายังไม่ปรับสภาพนะคะ ราคาประมาณนี้ค่ะ ตัวนี้เป็น 47 นิยันมานะคะ 16 9 ค่ะ ฝากไว้หนึ่งคันนะคะสำหรับวันที่ 17 ธันวาคม 2565 นะคะ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีค่ะ 085 087 6581 088 036 0853 นะคะ